เริ่มกันเลยดีกว่ากับข่าวละครล็อตใหม่ของช่องสามที่กำลังเป็นกระแสสุดกับการปล่อยตัวอย่างเป็นทางการกับละครนางนาคพระโขนง
มีคนโจษจันว่า นางนาคเที่ยวรังควาน
โดยผู้จัดนฤทธิ์ยุวบูรณ์จากค่าย My Advert
คนเดินเรือในคลองพระโขนงไม่ได้
กับตำนานผีไทยที่โด่งดังที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์เรื่องราวความรักต่างภพสุดอมตะของนางนาครับบทโดยสาวยิหวาปียาการกับนายมากที่รับบทโดยหนุ่มจ๊อบธัชพลพร้อมด้วยนักแสดงมากฝีมืออาทิแชมป์ชนาทิพย์เฟสอลิสลาแก๊ปชนกสุดาและอีกเพียบ
ทำไมมึงถึงไม่ยอมเข้าใจฮะไอ้บ้า
เรื่องราวตำนานความรักสุดคลาสสิกของแม่นาคที่เป็นที่กล่าวขานมานานนับศตวรรษที่เล่าถึงความรักของแม่นาคที่มีต่อทิดมากเป็นความรักที่ลึกซึ้งและมั่นคงแม้แต่ความตายก็มิอาจพรากหัวใจรักของนางได้เมื่อทิดมากผู้เป็นสามีต้องไปเป็นทหารขณะเดียวกันนางนาคเองก็ต้องตั้งครรภ์อ่อนๆจนกระทั่งครบกำหนดวันคลอดลูกหมอตำแยมาทำคลอดให้ทว่าเด็กไม่ยอมกลับหัวนางนาคทนความเจ็บปวดนี้ไม่ได้จึงสิ้นใจไปพร้อมกับลูกในท้องด้วยความยึดมั่นในความรักของแม่นาคทำให้นางรอคอยการกลับมาของสามีโดยที่ทิดมากไม่รู้เลยว่านางนาคนั้นได้ตายทั้งกลมไปแล้วเรื่องราวนำมาปรับปรุงและถ่ายทอดใหม่ให้มีความสนุกดราม่าเข้มข้นเส้นทางความรักระหว่างคนกับผีจะดำเนินต่อไปอย่างไรรวมค้นหาได้ในหนังสือตำนานแม่นาคพระโขนงตำนานความรักอมตะที่ตราตรึงในใจของคนไทยทางช่องสามกดสามสิบสามดูมือถือกดสามพลัสเร็วๆนี้ค่ะ
นางนาคพระโขนงเร็วๆนี้